สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง The WishList Tarot หากท่านใดที่เข้ามาฟังแล้วชื่นชอบในการทำนายของเรา ก็อย่าลืมกดไลค์และกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ สำหรับในวันนี้เราจะมาเล่น Pick a Card กันกับหัวข้อ ดวงโดยรวมปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ของคุณจะเป็นยังไง ในเรื่องการงาน การเงิน สุขภาพของคุณจะเป็นยังไงบ้างในปีนี้ ซึ่งเรานะคะก็มีตัวเลือกให้เลือกกันอีกเช่นเคยทั้งหมด สาม ตัวเลือก ถ้าพร้อมแล้วไปดูกันเลยค่ะสวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ สำหรับผู้ที่เลือกไพ่กองที่หนึ่ง ดวงโดยรวมปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ของคุณจะเป็นยังไง เราขอแบ่งอ่านเป็นเรื่องๆนะคะ สำหรับการงาน คุณได้ Judgment The Temperance และ The Empress คือจะมีการเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีขึ้น จะมีโอกาสใหม่ๆเข้ามาให้คุณได้ตัดสินใจ และจะได้รับข่าวดีในเรื่องการงานโดยเฉพาะคนที่ทำธุรกิจส่วนตัว ธุรกิจที่เกี่ยวกับความสวยความงาม อัญมณี เพชร จิวเวลรี่ หรือของประดับต่างๆ ค่อนข้างที่จะโดดเด่นเลยทีเดียวในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้ นอกจากนั้นนะคะ สำหรับใครที่ยังตกงานอยู่ ในปีนี้คุณก็มีโอกาสสมหวังได้งานใหม่ ซึ่งก็เป็นงานที่คุณรอคอยมานาน ก็อาจจะได้รับข่าวดีในเร็ววันสำหรับการเงินนะคะ คุณได้ The Devil The High Priestess และสี่เหรียญ การเงินนะคะ ในปีนี้ค่อนข้างที่จะกลางๆ คือพอใช้ มีเงินเข้ามาง่ายๆ ไม่เดือดร้อนอะไร บางทีนะคะ ก็ได้มาจากการเสี่ยงโชคบ้าง หรือได้รับมาจากการอุปถัมภ์ หรือช่วยเหลือจากผู้อื่น ซึ่งก็อยากให้คุณนะคะ มุ่งมั่นเก็บเงินเก็บทอง สร้างเนื้อสร้างตัวเป็นหลัก ประหยัด ไม่ใช้จ่ายสุรุ่ยสุร่าย โดยเฉพาะอะไรที่มันไม่จำเป็น เช่นการพนัน หวย ไม่ต้องทุ่มเทกับมันมาก เพราะคุณมีเกณฑ์จะหมดเงินกับเรื่องพวกนี้เยอะ สำหรับความรักนะคะ คุณได้ The Hierophant The Hangman แล้วก็หนึ่งเหรียญ ในปีนี้นะคะสำหรับคนโสด คุณจะมีโอกาสทางความรักใหม่ๆ เข้ามาตลอดทั้งปี มีคนเข้ามายื่นมิตรภาพหรือความรู้สึกดีๆให้กับคุณ มีคนเข้ามาชัดเจนจริงจังด้วย แต่เหมือนคุณจะยังไม่พอใจหรือยังไม่ชอบใจสักเท่าไหร่สำหรับคนที่เข้ามา เพราะคนที่เข้ามานะคะ เขาอาจจะไม่ใช่ในแบบที่คุณชอบที่คุณถูกใจ คุณก็เลยอาจจะใช้เวลาพิจารณานาน ซึ่งเรื่องความรักนะคะ ก็อาจจะไม่เด่นในปีนี้ คุณก็เลยอาจจะไปเลือกโฟกัสในเรื่องอื่นแทน เช่นเรื่องการเงินที่ค่อนข้างจะเด่นมาก ส่วนคนมีคู่นะคะ ความรักก็ยังดี คนรักก็ค่อนข้างที่จะดูแลเอาใจใส่คุณ เปย์ตลอดตามใจ ความรักความสัมพันธ์นะคะ ก็ค่อยๆพัฒนาไปอีกสเต็ป จากที่เป็นแฟนหรือคนรู้ใจ ก็อาจจะได้พัฒนาไปถึงขั้นมั่นหมายและแต่งงานได้ ส่วนคู่ที่แต่งงานแล้วนะคะ ก็มีความรักยังดีค่ะ มีความมั่นคงให้แก่กัน แต่อาจจะมีปัญหาเรื่องความเข้าใจผิดกันเล็กๆน้อยๆไปบ้าง แต่โดยรวมก็ยังถือว่าดี สำหรับโชคลาภและสุขภาพนะคะ คุณได้ The Star หกถ้วย และหนึ่งไม้เท้า โชคลาภในปีนี้นะคะ คุณมีเกณฑ์จะได้มาจากการไหว้พระ สวดมนต์ ขอพรจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุณนับถือ ได้มาจากบุตร บริวาร หรือได้มาจากการเริ่มต้นอะไรใหม่ๆ เช่นงานใหม่ที่อยู่ใหม่ ส่วนเรื่องสุขภาพนะคะ ก็ไม่มีอะไรน่าเป็นห่วง แข็งแรงดีตลอดทั้งปี ใครที่ป่วยอยู่นะคะ ก็มีเกณฑ์หายป่วยในเร็ววัน ใช้เวลารักษาไม่นาน ได้ยาดีหมอดี เดี๋ยวก็จะหายป่วยในเร็ววันนี้ และนี่นะคะก็คือคำทำนายของผู้ที่เลือกไพ่กองที่หนึ่ง ขอบคุณสำหรับการรับชมค่ะสวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะสำหรับผู้ที่เลือกไพ่กองที่สอง ดวงโดยรวมปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ของคุณจะเป็นยังไง เราจะมาแบ่งอ่านเป็นเรื่องๆนะคะ สำหรับเรื่องการงานคุณได้ The Star แปดเหรียญและห้าไม้เท้า การงานในปีนี้นะคะ เรื่องการงานของคุณค่อนข้างโดดเด่น คุณดูมุ่งมั่น ทุ่มเท ขยันขันแข็งทำงาน เพื่อก่อร่างสร้างตัว ให้ตัวเองมีความมั่นคงและประสบความสำเร็จ คุณจึงใช้เวลาไปกับเรื่องงานซะเป็นส่วนใหญ่ ซึ่งก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดี และคุณนะคะก็มีโอกาสเด่นดังได้จากงานที่คุณทำด้วย แต่มีข้อระมัดระวังคือ เพื่อนร่วมงาน ผู้หลักผู้ใหญ่ มักจะนำเอาปัญหาหรือสร้างความเดือดร้อนให้คุณได้ และให้ระวังเรื่องการทะเลาะวิวาทกันในที่ทำงานด้วยนะคะ นอกจากนั้นก็ไม่มีอะไรน่าเป็นห่วงแล้ว สำหรับการเงินคุณได้ อัศวินถือถ้วย หนึ่งไม้เท้าและสี่ไม้เท้า การเงินนะคะในปีนี้ก็มีความมั่นคงในระดับหนึ่ง ที่พอจุนเจือเลี้ยงครอบครัวได้ไม่ลำบาก ซึ่งรายได้ส่วนใหญ่นะคะก็มาจากเรื่องงาน หรือมาจากธุรกิจที่ทำกับครอบครัว นอกจากนั้นนะคะยังได้มาจากการที่คุณเริ่มต้นทำอะไรใหม่ๆด้วย จากงานที่ต้องใช้ความคิดสร้างสรรค์ ไอเดียต่างๆ ก็สามารถสร้างรายได้ได้ดีให้กับคุณเลยทีเดียว และในปีนี้นะคะเป็นปีที่คุณใช้เงินตามใจตัวเอง เปย์ตัวเองเยอะ หมดไปกับของที่ชอบซะเป็นส่วนใหญ่ สำหรับเรื่องความรักนะคะ คุณได้ สิบเหรียญ The Empress แล้วก็สามไม้เท้า คนโสดนะคะในปีนี้ สิ่งที่คุณรอคอยมานานแสนนานก็จะเริ่มสมหวังเป็นจริงสักที คุณจะได้พบเจอกับคนที่ใช่ที่ถูกใจ ตรงตามสเปคในแบบที่คุณชอบ ซึ่งเขานะคะก็เป็นคนที่มีความมั่นคง ครอบครัวค่อนข้างจะมีฐานะ คือฐานะดี ร่ำรวยเป็นเศรษฐีได้ แต่เขานะคะอาจจะเป็นคนทางไกลหรืออยู่ไกลจากคุณ ซึ่งคุณและเขานะคะอาจจะพบเจอกันจากเรื่องการงาน หรือคนในครอบครัวแนะนำให้ได้รู้จักกัน ส่วนคนมีคู่นะคะ ความรักก็ค่อนข้างที่จะดีมากในปีนี้ มีความรักที่หวานชื่น สุขสมหวัง คุณและคู่นะคะก็มีการวางแผนอนาคตสำหรับชีวิตครอบครัวในอนาคตร่วมกัน ช่วยกันทำมาหากินสร้างครอบครัว ซึ่งคู่ของคุณนะคะก็ถือว่าเป็นคู่ที่ส่งเสริมกัน อยู่ด้วยกันแล้วนะคะก็มีแต่ความเจริญ มีแต่ความร่ำรวยมั่นคง ซึ่งก็ถือว่าความรักในปีนี้นะคะค่อนข้างจะดีมาก ส่วนเรื่องโชคลาภและสุขภาพนะคะคุณได้ เก้าไม้เท้า สิบถ้วย และแปดไม้เท้า โชคลาภนะคะในปีนี้ยังไม่โดดเด่นมาก ก็อาจจะได้รับโชคลาภเป็นของขวัญ ของกำนัลมาจากเรื่องงาน เรื่องการติดต่อสื่อสาร หรือได้มาจากคนในครอบครัวให้โชค สำหรับเรื่องสุขภาพนะคะ โดยรวมในปีนี้ก็ถือว่าดี สุขภาพแข็งแรงดี ไม่มีอะไรน่าเป็นห่วง อาจจะมีการเจ็บป่วยเล็กๆน้อยๆตามฤดูกาล และก็มีการปวดศีรษะ เหนื่อย เครียดมาจากการทำงานบ้าง ยังไงนะคะ ก็อย่าลืมพักผ่อนและรักษาสุขภาพร่างกายให้ดี ให้แข็งแรงตลอดทั้งปีนะคะ นี่ก็คือคำทำนายของผู้ที่เลือกไพ่กองที่สอง ขอบคุณสำหรับการรับชมค่ะสวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ สำหรับผู้ที่เลือกไพ่กองที่สาม ดวงโดยรวมปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ของคุณจะเป็นยังไง ซึ่งเรานะคะจะแบ่งอ่านเป็นเรื่องๆไปนะคะ โดยเริ่มที่เรื่องการงาน การงานนะคะคุณได้ The Strength เจ็ดถ้วย แล้วก็หกถ้วย สำหรับการงานนะคะ เหมือนคุณมีแผน มีโปรเจกต์ โครงการที่จะทำมากมายในปีนี้ มีงานเข้ามาเยอะแยะมากมาย เข้ามาพร้อมๆกัน ซึ่งคุณนะคะค่อนข้างที่จะยุ่งตลอดทั้งปี ไม่ค่อยมีเวลา เดี๋ยวงานนี้เสร็จ งานอื่นก็เข้ามาต่ออะไรประมาณนี้ แถมยังต้องดีลงานหรือร่วมงานกับคนเยอะแยะมากมายหลากหลายประเภท ทั้งเด็กและผู้ใหญ่ และจะต้องเจองานที่ยากและท้าทาย กว่าที่อะไรๆนะคะในเรื่องงานจะลงตัว คุณก็ต้องใช้ความอดทน พยายาม ทุ่มเท อดทน อดกลั้นเต็มที่ และสุดท้ายนะคะ คุณก็จะผ่านมันมาได้ สำหรับการเงินนะคะ คุณได้ Temperance ราชาถือเหรียญ และสองเหรียญ การเงินในปีนี้นะคะ ค่อนข้างที่จะดีถึงดีมาก มีความมั่นคงอุดมสมบูรณ์ มีเงินใช้ไม่ขาดมือ ไม่ค่อยเดือดร้อน เงินหมุนเวียนดี แทบจะไม่ค่อยมีปัญหาติดขัดเรื่องการเงินเลยในปีนี้ ถึงมีนะคะ ก็มีคนคอยให้ความช่วยเหลือ ซึ่งเขาก็เป็นผู้ใหญ่ใจดี ฐานะดี มีความมั่นคง เป็นแบ็กอัพให้กับคุณ และคุณนะคะก็จะมีรายได้เข้ามามากกว่าสองทาง ทั้งจากงานประจำ หรืองานพิเศษอื่นๆด้วย จะทำอะไรนะคะในช่วงปีนี้ก็รุ่ง หยิบจับอะไรก็เป็นเงินเป็นทองไปซะหมด ซึ่งเป็นอะไรที่น่าอิจฉามากๆสำหรับคนกองนี้ ส่วนความรักนะคะ คุณได้ The Sun แปดไม้เท้า และ The Moon คนโสดนะคะ คุณจะมีโอกาสพบเจอกับความรักที่ดีที่สดใสอีกครั้ง ทำให้คุณนะคะมีความสุข ร่าเริง มีพลังงานบวกในชีวิต ทำให้ชีวิตของคุณนะคะ เปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีขึ้น และความสัมพันธ์ที่จะเข้ามานะคะ ก็เป็นความสัมพันธ์ที่ชัดเจน เปิดเผย และสามารถคบหาดูใจ หรือพัฒนาความสัมพันธ์ได้ในอนาคตอีกด้วย แต่ติดปัญหาอยู่อย่างหนึ่งนะคะ ก็คือ คุณจะต้องเลิกคิดมาก วิตกกังวล ทิ้งพลังงานความรักเก่าๆในอดีต แล้วเปิดใจกับความรักใหม่อีกครั้ง ซึ่งคุณนะคะมีโอกาสจะพบเจอกับความรักที่ดีได้ในอนาคต ส่วนคนมีคู่นะคะ ความรักค่อนข้างสดใส หวานชื่น มีการเปลี่ยนแปลงความรักไปในทางที่ดีขึ้น หากเมื่อก่อนนะคะ มีปัญหาไม่เข้าใจกัน ก็จะได้กลับมาปรับความเข้าใจกัน ค่อยๆปรับทัศนคติให้ไปในทางทิศทางเดียวกัน มีการปรับตัว มีการเปิดใจกันในหลายเรื่อง เพื่อให้ความรักนะคะ สามารถพัฒนาไปได้อย่างยืนยาวและมั่นคง สำหรับโชคลาภและสุขภาพนะคะ คุณได้ราชินีถือเหรียญ เจ็ดเหรียญ และเด็กถือถ้วย โชคลาภนะคะ ในปีนี้ถือว่าเด่น คนกองนี้นะคะ การเงินก็ว่าเด่นแล้ว โชคลาภก็เด่นอีก อะไรจะโชคดีขนาดนี้ มีแต่ความรวยเข้ามา ซึ่งโชคลาภส่วนใหญ่นะคะ ที่ได้มา ก็มาจากเรื่องการลงทุน จากธุรกิจ การค้า ยิ่งถ้าทำร่วมกับผู้หญิงแล้วก็ ยิ่งจะโชคดีขึ้นไปอีก นอกจากนั้นนะคะ อาจจะได้มาจากเด็ก บริวาร หรือคนที่มีอายุน้อยกว่า จะนำโชคลาภมาให้ ส่วนเรื่องสุขภาพนะคะ ก็ไม่มีอะไรน่าเป็นห่วง แข็งแรงดี เพราะคุณนะคะ ค่อนข้างดูแลตัวเองดี ออกกำลังกาย รับประทานอาหารที่มีประโยชน์ พักผ่อนอย่างเพียงพอ คุณจึงไม่ค่อยเป็นอะไรง่ายๆ เพราะว่าคุณดูแลตัวเองดีตลอด นี่ก็คือคำทำนายของผู้ที่เลือกไพ่กองที่สาม ขอบคุณสำหรับการรับชมค่ะ